ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะคะท่านผู้ชม วันนี้เจวานะคะสิมาหาน้องเมมี่นะคะ มาเบิ้งหน้าตาว่าเป็นจังใดเนาะหลังจากที่โชคลาภมันออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะน้องคงจะเสียใจนะคะ เพราะว่าเคยคุยกับคุณลูกไว้ 4004 เราข้ามเนาะเราไม่เอาว่าอย่างนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
บาดนี้จักเป็นจังใดดอก
เป็นจังไดลูก
สายเดียวสายเดียวสายเดียวอีกแล้ว
เป็นยังไงลูก
โอ้ยหัวมันไปเข้าความฝันแล้วแหม
ว่าอะไรลูก
รถใหญ่แหมรถที่ว่านั่งรถใหญ่แหม
ว่าแล้วแม่ว่า
อืม เอาเหรอ
โอ้
ว่าแล้วอย่าข้ามเลย
หนูทายลงเฟซน่ะมันพ่อมันเรียนมานะ
ไงล่ะคุณลูก
มีเวลาดูเลยตอนนั้นน่ะ
4004 ไม่มักและไม่ให้คนอื่นเอาเป็นยังไงล่ะคะ
โอ้ยบ่มา บ่
ก็เลย
มันออกค่ะ
เอาเลย
เอา
บ่เล่นเลย
เหรอ เสียดายจัง
น้องคะ 4004 คุณลูกเมมี่ไม่ชอบนะคะ แต่มันออกนะคะ
ทำไม
ตอน
นั่ง
กล้วยไม่
ที่คุยเล่น
รถมันมีแค่
ทาน
กับเจวาเลขอะไรก็ไม่รู้แก
40กับ
อืม
รักสี่
คุยให้ฟังอยู่แต่ไม่เอาหรอกแม่ข้ามไปก่อนอย่างโน้นอย่างนี้
อืม
แล้ววันนี้เลขไม่เยอะด้วย
แต่มันออกจริงๆค่ะท่านผู้ชม
เหรอ
เพราะว่าเหมือนหนูบอกฝันรถ
วันนี้ก็ เจวาก็ไม่มีอะไรก็อยากจะมาดูหน้าตาคุณ
เออเนอะลูกเนาะ
ฝันรถไป
ลูกหน่อยว่ามันเป็นยังไงว่ามันออกอย่างนี้แล้วทั้งล่างทั้งบนนะ
อ่า เสียดายคุณเจตจังเลยอ่ะ
เพราะ
ส่งมาส่งไม่เคยฝันเคยแต่ไปถามคนอื่น
อืม
ส่งมาให้พี่สาวดูว่า เออ เจ๊วาจะลงไหม มันเที่ยงครึ่งแล้วลูกแม่ก็ไม่กล้าเนาะกลัวเขาจะว่าแบบเนี้ยอืม
อืม
เอาไปเข้าหมดเลย0440แกฝันเคยแต่ไปสัมภาษณ์คนอื่นไง เสียดายมากเลยเมมี่ โอ้ถ้าหนูผัด ใช่หวยตัวที่เขาพูดนะเขาทำยังไงนะเขาถึงได้
เขาทำเองอันเนี้ย
เขาทำเองเหมือน
แม่เขาไม่ไป
เหมือนที่เราจับตัวโน้นตัวนี้อย่างนี้เหรออ๋อ
แม่ บอกว่าเสียดายครับโอ้ย ก็สามงวดแล้วนะ
สามงวดแล้วเหรอ
เนี่ย
สามงวดหมายถึงว่าเราไม่ถูกกับเขาสักงวดเลยเหรอ
งวดหนูไม่ได้ ตามนี้หนูตามแฟนหนูไง
แฟนซื้อเหรอหรือยังไง
แฟนเขาทำเลข
ไม่ต้องถามก่อนว่าแฟนคนปัจจุบันเป็นแฟนคนที่เท่าไหร่
กวดตีว่า กวดทุกตีทั้งหมดเริ่มแล้ว
ไม่แบบว่าไอ้ ที่เขาทำเองทำขึ้นมาเองไม่ได้ฝันไม่ได้เอาจากพระอาจารย์ไหนอย่างเงี้ย
ทำเอง ไม่ได้ฝัง ไม่ทำเอง
เออ
คำนวณเลขเองหมด
เขาทำยังไงอะลูกงวด
อันนี้เขาไม่บอก แต่เขาจะให้เองของเขา
โอ้ว่าเขาจะทำเป็นตัวเลขออกมา
แต่มันก็หลายตัวในหลายตัวน่ะ มีตัวหนึ่งอ
อ๋อ
อกจริงๆ
เข้าห้องของเขาเยอะหลายตัวไหมลูก
ประมาณ 3-4 อ่ะ
30-40 ตัวเอง
อื
กว่าตี
มเหรอ
เนี่ย
อืม
บอกว่างวดที่แล้วที่มันออก 5115
อืมอืมอืม
ซื้อไม่กลับ
อ๋อ
ไม่ได้กลับไปซื้อเลย
อ๋อ เหรอ
แม่
เออเออ
ซื้อไม่กลับ
อ๋อ งวดนี้เขาให้ตัวไหนล่ะเขาโดนมาตั้ง3 งวดเลยเหรอ เข้าเลยเหรอ
งวดนี้ก็เข้าแต่ไปซื้อตัวอื่นเข้าใจไหมแม่
เออเออเออ
มันเข้าในสมุดก็จริง0440 แต่เราไปซื้อ0550
เออ อ๋อ
มันก็เข้าอยู่
อืม แล้วงวดนี้เขาโชว์ให้เราอย่าง
มันบอกว่า ยัง
อืม
มันต้องใกล้ๆหวยออกอันเนี้ย
อ๋อเพิ่งจะโชว์ให้ใช่ไหมลูกอืม
แมน
พี่น้องหลังจากที่เครียดมาแล้วก็คุยกันสนุกสนุกนะคะ
เราก็ซื้อห้าเออ
ท่านผู้ชมลูกแม่มี่ก็บอกว่าไม่เข้านะคะ
เออ
หมดไปตั้ง 2,500 นะคะ ท่านผู้ชม
5040เลขก็สวยอยู่นะลูก
เอาใหม่นะคะไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมคะ
เดี๋ยวหนูจะเสียดาย งวดนี้ก็ยังเสียดาย
งวดนี้จะเอาอะไร น่าจะ 50
ง วดที่มันงวดที่แล้วมัน 0440ยังเสียดาย
เออ ก็นั่นแหละแล้วเราเสียดาย
อันนี้มันต้องทำใกล้ๆหวยออก2 วัน
ไงตามใจหนูขอให้ออก 50 ก็แล้วกันนะคุณลูกงวดต่อมา
มันเจ๋งแล้วงวดนี้นะ
เนี่ย
เออ เจ๋งพลึกแล้ว กัน
ถ้าจับหกจับศูนย์ใส่อะไรก็จะเป็น
ไม่ถูกนะคะ เมื่อกี้นี้ไม่เข้าเลยนะคะ
50669
เข้าแต่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ไม่ปะ
เพราะเก้า
ทีนี้
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ก็มีน้องคนหนึ่งมาฝันแต่เราก็ตีเล่นๆกัน
แล้วจับแค่นั้นแหละ
เออ
แต่ว่ามันจะเข้าบนเด้อ
นะคะท่านผู้ชมคะ
นะ
เดี๋ยวยังไงก็
เข้าบนแน่ เออ
<laughs> สูทยายกันอยู่นะคะ
เข้าบนนะ บอก
อืม
เลขล่างยังไม่ขอฟัน
ค่ะ
เลขล่าง
ชอบเหมือนกันเลยเนี่ย เดี๋ยวใกล้ๆวันเราก็น่าจะฝันจะอะไรอีกอยู่หรอก
ค่ะ
มันสองทาง
หน้าตาของคนไม่ถูกก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
คุยกันเล่นๆนะคะ แล้วก็ปลอบใจตัวเอง แต่ไม่ยอมนะคะ ต้องเอาอีกงวดนี้แหละ
เลขล่างบอกเอาจริงๆนะ
อืมอืม
หนูว่างวดนี้เลขล่างจะไม่มีศูนย์
หนูว่าแหละ บนใช่ไหม
เลขล่างเนี่ย เลขล่างหนูกลัวมันเป็น2 3 2 4
เออ
วันนี้
ถ้าบนล่ะลูก
อย่าลืมว่า4ก็ต้องเหลือแหละเพราะ4ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อาจจะเป็น2 3 2 4ล่างเนี่ย
อืม
แต่หนูชอบก็คือ2ล่างนะ
อืมอืม
แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร ก็ยังกลัวอยู่นะ63
อย่าเด้อแม่ ปีนี้63ยังไม่ออกเด้
อ๋
63ก็
อ
อ
กลัวนะ
พศเนี่ยจำไว้
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นเลขถ้าเป็นรูปเลขจับเองก็จะมี 0มี 3 มี2มี6มี9
อื ม อืม
เลขจับเองนะ
อ
อย่าลืมว่างวดเมื่อกี้ก็เข้านะ
ื ม ใช่
เข้า0นะ
เข้าศูนย์ใช่ใช่เข้าศูนย์
เข้า 0ตัวเดียว
อืม
เพราะมันมี0มี1มี7
เมื่อกี้ระวางอะไรนะเป็ดไว้น้องงวดก่อนนะ
1 7 9
เออหนึ่งเจ็ดเก้า
แล้วก็ลอง 0จั
อืม
บใส่เอา
อืม
ก็ยังอยู่เลยที่เราให้ไปงวดก่อน
ศูนย์นะชอบจังเลยงวดก่อนนะ
คืองวดก่อนอะ
80ก็ซื้อนะแม่น่ะ
โอ้ฉีกทิ
70ก็ซื้อน่ะ
แต่หนูมาซื้อ 05ไม่เห็น
มไปแล้ว
หนู05 03 02
04ไม่ได้ซื้อ
04 04ไม่ได้เอาข้ามนะคะ04ถูกก็ว่าถูกนะคะไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกเราช่องแบบ
เมน
พูดไปตามความเป็นจริงเลยเนาะเออแม่เสียดายจังเลยนะแม่เอา
เมน งวดหน้าไว้
0770แม่ก็เอานะคุณลูกแม่เสียดาย
เพราะว่าเสียดายยังไม่หายทำเลขได้ แต่งวดที่แล้วอะไรนะมันออกอะไรนะ
<laughs> มันน่าเสียดาย แต่มันออกไกลๆกันก็ไม่ว่าเนาะ
มันออกอะไร515
51
ซื้ออะไร15แต่มันออก51
เออ
ไม่ใช่ว่าไม่
ซื้อเลข
51
ตามนะ
ไม่กลับนั่นไง
หวยที่เขาบอกว่ามันดังก็ซื้อนะ
ทำได้เขาบอกแล้ว
อ๋อ
ไม่แจ้งเหรออันนี้พี่กลัว
<laughs> อ๋อตายแล้วตายแล้วมันมีเสียดายแม่
ผู้ดูแลลอตเตอรี่นะคะถ้าดูคลิปมิมี่ดูอยู่นะ
เสียดายที่สุดเหรอ อืม ค่ะท่านผู้ชม
ดูหน่อยเด้อ
อะไรนะงวดใหม่
คะ
ใบละ 100เศร้าเอาโลด
เอา งวดหน้าเอาใหม่พูดผิด
<laughs> 5115แม่ก็ได้กับเขาอยู่5115นะ
จะบอกว่าซื้อเลขไม่กลับงวดที่แล้วเนี่ย
โอ
เอาจริงๆ
้
ถ้างวด
ยทำไมไม่กลับล่ะต้องกลับ
จะมาเนี้ย
มิมี่ก็สั่งว่าแล้วตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องกลับถ้าคนซื้อหวยเป็นมันว่าอย่างนั้นเลย
หนูว่า ใช่
ไม่มันคือมันลืมเข้าใจไหมไปซื้อตัว
แม่มี่ อืม
ถ้างวดนี้นะ
อื่น
เจ้าของมะพร้าวให้หน่อย
หลุด ค่ะถ้าอาจจะขึ้นจริงๆอาจจะขึ้นเป็น30 63 62
เออคือไป
เฮ้ยแต่ 32มันมัก
อันนี้พูดไปก่อนนะ
เออ
อยู่เด้อ
หกก็เป็นเก้าก็ได้
มะพร้าวแก้วนึงนะ
63ก็ได้
63 62
เออ
นั่น
63 เออ
จะขึ้นเด่นให้เลย เด่นที่สุดเลย
อ๋อ อืม
แต่ไม่ได้ฟันธงว่าจะเข้านะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะเข้าแต่
ยังไม่ฟันยังไม่
แต่ไม่ได้ทำ
มันเป็นเลขค่อนข้างที่จะมีสถิติในการเข้าสูง
ฟัน อ่าอ่าอ่า
อย่าลืมว่า มันเป็นเลขพศ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตมีไหม
ไม่มีค่ะ
3 6 4 64ก็ปีหน้า
อ๋อ อืม 63ก็ยังไม่ออก
เอา สมยังเหลืออยู่ค่ะ
63ก็ยังไม่ออกเหมือนคุณลูกว่าล่ะ
แต่มันยังไม่ออกนะปี
ต้องจับตาดูตัวเนี้ย
อย่าลืมว่า4ก็ยังมีนะอาจจะเป็น64
เห็น
อ
ก็ได้นะ
ไหมื
ม
มันอยู่แค่นี้แหละแต่จับ6ใส่โลดใครชอบเหมือนหนูน่ะ
63 64
อืม
แต่มักอยู่64
อืม
62 63 64 พอ
นั่น
อื
ถ้าคนไม่มีเงินเนี่ย3ตัวพอเลย
ม <laughs> จบเลยบอก
จบเลยไม่ต้องไปเรียนไลน์
<laughs> อ่า
ยังให้ได้ย้ำทุกคลิป
เออ
ถ้าเรียนไลน์มันก็บ่เข้า
เมียนอีหลีลูก
เรียนพอประมาณเนี่ยพ่อบอกออกมาถึงว่าต้องมานั่งปาน้ำตา
อืม
อย่าลืมว่าเลขมันสามารถล็อกได้
<laughs> ใช่ลูก
ล็อกบ่ล็อกเราไม่รู้หรอก
เออ
เห็นอยู่ตัว 997เนี่ย
เลขอันนี้มันของ
เนาะ
ท่านผู้ชมเจ้าวาก็
ในหลวง รถในหลวง
พูดเล่นๆกับคุณลูกนะคะ
อืม
ก็คงจะไม่ยอมแพ้ยังเจ็บใจอยู่เลยว่าข้ามเราข้ามกัน04
ไม่เอาไม่พูดในราชวงศ์ จะดูอย่างเงี้ยนี่คือเลขสถิตินะ
อ๋อเหรอลูก เราต้องจดไว้สิ
ที่หนูให้มาตลอด
ไม่มีเราก็ต้องจดไว้แต่ละปีว่ามันออกอ๋อ
ใช่ที่จริงไม่ต้องตรวจก็ได้สมัยนี้มันมี
มันมีให้บอกเลยเหรอ
เว็บอยู่แล้ว
เข้าไปเบิ่งเลยเนาะ
เว็บเรามี
เออ
ตรวจหวย16พฤศจิกายน
อืมอืม
ปีนี้63เนาะ63เนี่ยก็ย้อนขึ้นไป 62 62ไปเทียบกับ61
อืม ค่ะ อ๋อ
62 61ไปเทียบกับ59อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ไปเทียบไปเรื่อยๆ
อืม
ตัวไหนมันออกบ่อยสุด ตัวเนี้ยมันแค่นั้นเองไม่ได้ยาก
อืมอืมอืม
การเทียบหวยค่ะ ส่วนมากสำนักใหญ่ๆเขาก็จะทำกันอย่างเงี้ยเขาจะดูหวยสถิติเนี่ยคือสถิติที่
คุณเจ <laughs> คุณเจว่าเหมือนแม่มี่ว่านะเจ๊วาพี่ สำนักไหนก็ตายนะงวดนี้
ได้หมดค่ะ
<laughs>
ขนาดหนูลอยให้ล่างศูนย์น่ะหนูยังไม่กล้าคุยเลย
อืม เออ
เพราะว่าเข้าศูนย์จริงแต่คือเลขจับคู่หนูไม่เข้า
อืม
หนูให้ไป1มี7มี 1มี7 มี9
แต่มีแฟนคลับมาบอกนะ ไม่เข้างวดนี้งวดหน้าไม่มี่เข้าแน่นอนเขาบอก
ใช่ไหมสาธุ
อืม เอาเขาว่าเนาะแม่ก็พูดตามเขาว่าเนาะ
ไม่ใช่ว่าแล้วหนูไม่อยากให้นะแต่เหมือนที่หนูบอกงวดนี้มันฝันเยอะจริงๆมันเยอะเยอะเกิน
เออ บอกว่าเป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เขาว่าไม่ FC เราแหม
ไม่เป็นไรเราเอาใหม่เนาะ
เออเอาใหม่ค่ะเขาว่าอย่างเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่
พอไม่มีไม่เข้างวดนี้นะคุณแม่เดี๋ยวงวดหน้าเข้าแน่นอนเขาว่าอย่างเงี้ย
ให้เหมือนเดิม
ใครจะมาเข้าทุกงวดล่ะคุณแม่ <laughs> เขาก็พูดดีนะคะ
คือเราให้ในจำนวนที่น้อยอ่ะเราให้3ก็ยังมา
เออ
ข้างล่าง16
เห็นไหมมันแยก
อะไร61 62
ข้างบน03ข้างล่าง16
งั้นกูฟันเลย
น่ะงวดนี้เหรอ
งวดเนี้ย 03บน
นาน เมื่อกี้นี้ปู่กอบนะ03 งวดนี้นะ
นี้ 61 นะปี 61นะ
มันไม่เข้าไงแล้วมันจะออกงวดนี้
03บน
น่ะ
ดูของ60ดู
เออ อ่ะ60สิ
ข้างล่างอาจจะเป็น62กับ61 ว่ามันไม่ไป64
อืม เออเมื่อกี้มันออก51
มันต้องถอย
อาจจะเป็น 61 ก็ได้นะ
60 นะ ข้างบน 91
เห็นไหม กูบอกแล้ว
ไม่ข้างบน91
ล่าง
อีกแล้ว 91 91
98
98
ใช่ปี60นะ
60
อืม
ปี60นะ
59
อืม
มึงเปลี่ยนแค่เลข5 5 6 0กับ59แค่นั้นแหละมึงเปลี่ยนแค่ตัวเลขแค่นี้
อืม
มันจะเร็ว
อืม
แต่เห็นไหมปีที่แล้วที่มันออก51
อืม
ปีนี้มันออก51
8 กับ9ใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ใช่
แล้ว3 มา6มาแล้วใช่ไหม
อืม 89
ใช่
อืม
ดู
ของปีไหน
59
ปี59ใช่ไหม
อืม
ก็จะเอาน้ำมาส่งกันได้ไหมอันเล่าตาคาบอกเพศ
เอาอย่าง ปี 59
2อัน งามงามอยู่
อืม
โอ้ตัดเครื่องบ่น่ะ
อืม
ปี59
โอ้จะได้ตากผ้าสะอาดให้มันถึกแดดนะเนาะบัดนี้
อืม
โบสปี59ข้างบนออก83ข้างล่างออก44
แล้วย้อนไปอีกปีหนึ่งเดี๋ยวกูรู้เรื่องเลย
58ใช่ไหม
58
อืม
ข้างบน83ข้างล่าง03
มาอีกระบบ03มิมิ
นะเห็นไหม
เห็นไหมมิมิ
แสดงว่างวดนี้
03
เตรียมยิง89
อืม
กับ03
03เนาะ งวดนี้ใช่ไหม นะ
เห็นไหม
โอเคเด้อค่ะพี่น้อง
เราเอ่ยไปก่อนแล้วนะ03 นะ
เอาเด้อเอา
เนี่ ย
เราเอ่ยไปก่อนแล้วนะก่อนที่เราจะย้อน
เอ่ยก่อนละ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่
ดูสถิตินะ
วันนี้วันที่
4
4 เอง
ได้
เราย้อนไปแล้วนะ
เออ
03
กับ
แต่ก็ยังฟันธงว่า03จะมาบน
จะมาบน ค่ะ
ยังไงก็จะมาบน
โอเคนะคะคุณลูกไม่ยอมนะงวดนี้จะนะ
ไม่ยอมอ่ะฉันไม่ยอมปล่อยหวยให้
ไม่ยอมนะคะ
FC ฉันไม่ถูกเด็ดขาด ฉันจะต้องทำให้ FC ฉันมีเงินกินปีใหม่ให้ได้
ใช่ใช่ลูก
ขอให้ได้เงินปีใหม่เนาะ
เออใช่ แต่ 30 นี่ชอบนะแม่ชอบ30อย่างเลยเนาะ
จะขอแบบว่าสักสี่ เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมคนไม่ชอบ04ยังออกเป็นไงล่ะ
30 เออ
ฉันบอกเลยว่างวดนี้ อาจจะเป็น 30
เราชะล่าใจตรงที่ว่า
ท่านผู้ชมคะงวดก่อนแล้วว่าเราจะไม่เอา
ผ่านอยู่นะแล้วผ่าน
4004แต่มันออกจริงๆนะคะท่านผู้ชม
โอ้แล้วผ่านนะไม่มี 40เมื่อกี้นี่น่ะ
ก็เลยพากันพูดเล่นๆไป ออกจริงๆค่ะ
84 ก็ยังยืนอยู่อะ
ค่ะงวดนี้ก็ยัง
เพราะฉะนั้นถ้าหลัก9มา
ไม่ถูกใจกับ
9ล่าง
4004 คุยเล่นกับคุณลูกงวดก่อนว่าข้ามไปเลยเราไม่เอา 4004 แต่มันออกจริงๆแต่คุณลูกน่ะเจ็บใจนะคะ
อาจจะเป็น 92 หรือ 96 6 อาจจะขึ้นมาบน หรือจะลงล่าง
อันนี้พวกเราก็คลิปแบบดูเล่นๆกันแบบสนุกหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ายังไงเราก็ไม่เข้าไงไม่เข้าก็
อาจจะเป็น 96 หรือ 62
ก็ที่ไหนสิ
คือไม่เข้านะท่านผู้ชมไม่ได้โกหกนะ
องแล้วเนาะค่ะคุณลูก
เขาบอกว่า
ว่าไงคะ
มันต้องไม่ให้เป็นสามีภรรยากันอ่ะ
นะอีปอบเขาคุยกับเรื่องหวยมึงขาไปเลือกผัวซะแล้ว
เงินกู้ ไปเรื่องเงินกู้ก่อนว่ะ
กูหาเรื่อง
กลับแล้วลูกกลับแล้ว ค่ะพี่น้องค่ะกับสิกลับแล้วเด้อมาหาคุณลูกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเมมี่เฮาเด้อค่ะช่องเพิ่นกับสองช่องไปเด้ออย่างที่เจวาพูดไปนะคะเป็นกำลังใจให้คุณน้อง นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจวานำเด้อค่ะมาเอาโชคเอาลาภกับคุณลูกเมมี่นะคะที่ขายน้ำปั้นสดนะคะ ผู้ใดสิแวะชิมนะคะของคุณลูกเฮานะคะมาช่วยชิมมาช่วยอุดหนุนนะคะอยู่กันหลังอำเภอนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะไม่ถูกก็ไม่ถูกนะคะรองวดนี้นะคะท่านผู้ชมว่าจะเป็นยังไงเสียดายแล้วก็เจ็บใจเมื่อกี้นี้0440นะคะท่านผู้ชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะคุณลูก